คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็คจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ
Okay.
ก็มาอยู่กันในหน้าเกมภูติจิ๋วนะ เออไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งละหาอะไรเล่นที่แบบเราไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งดีกว่า ก็แน่นอนนะครับว่าผมมาในช่วงเวลา jackpot time นะครับผม นี่ jackpot time ก็คือการแจ้งเตือนเกมนะที่มันมีโอกาสแตกในช่วงนั้นๆนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสให้เราแค่นั้นนะครับ
Okay.
แต่วันนี้วันอาทิตย์นะ แต่ทำไมมันคนมันโบ๊ะบ้าจังวะ เออในกลุ่ม ก็ผู้จ้างมันเตอร์นะ แจ้งเข้ามาก็คือ เก้าโมงสี่สิบห้า ถึง สิบโมงสี่สิบห้า นะครับ ก็สี่เกมนี้เลย แต่ว่าผมเข้ามาในช่วงปลายแล้วนะ มันมันสิบโมงกว่าแล้วเนี่ย เออแต่มันก็ แต่ไม่มีใครจัดภูติจิ๋วเลยวะ อ่าในกลุ่ม เนี่ย สาวถ้ำก็ยังเป็น number one อ่ะ เออ อ่ะพอสำหรับรอบนี้เราจะมาจัดภูติจิ๋วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลา ลุย มาครับผมทุนที่สองร้อยบาท สองร้อยก็เบ็ดแปดนะครับ เบ็ดแปดไปก่อน
Okay.
ยังไง เจ เคมา ช่องสาม สวย อุ๊ย โอเค มีวายแตก เอาดี <laughs> โอ้ได้คิว เจ เกือกม้า เอ ต่อ โอ้โห สวยครับ ยี่สิบสี่สี่สิบบาทนะ
Wow.
แต่บอกไว้เลยนะครับวันอาทิตย์นะ ได้แล้วต้องรีบหนีอ่ะ อยู่นานไม่ได้ โอ้ โอ้ ไม่ยอมโบบาเลยว่ะ เพิ่มเบ็ดไป เจ มา อุ้ยได้สิบมาครับสิบ เจ วายตัวบักเอกสวยมาดีร้อยยี่สิบเจ็ดอุ้ย ดีร้อยสี่สิบสี่ เฮ้ยเอาดิ เป็นไง สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะ
Wow.
โอ้ตัวเล็กตัวน้อย อืมเงียบกริบ สิบมา ปัง <laughs> พี่แต่พูดจิ๋วนี่ ถ้าบอกว่าเกมอื่นไม่ศักดิ์สิทธิ์นะไอ้พูดจิ๋วนี่แบบสุดๆไปเลย ขออะไรแบบไม่ได้เลยนะ ห้ามขอ สิบ โอเค สิบคิวมา สวย เจอเบียร์ ได้ปังอะตอนนี้ สวยปังคิว อ่าสิบหกบาท เจ ปัง โอ้ ยังไง ให้โบเดียวแค่นั้นโอ้โหเอดูดิเอ้ย โอ้ โอ้อย่าบอกว่าให้แค่โบเดียวนะเมื่อกี้ เฮ้ย ไม่ให้อีกเลยเหรอ โอ้โห เงียบกริบ เอาดิมาลดเบสนะครับเหลือห้าบาท โอ้โดนล่อซื้อ ปังเอสวยได้เอนะ ปังมา <laughs> แต่เจ ขอปังเออะ โอ้ เออเกือกม้า นั่นไงโอ้ มาเบ็ดแปดในตำนาน ตำนานตำแหน่ง มาดิ สวยไป สิบหกบาท สิบ <laughs> เออไอเวนไม่คอละ อะไรของมัน โอ้ดูทรงแล้วนะ ไม่น่าจะรอดนะครับ มันไม่ค่อยจ่ายเลย สิบมา เฮ้ย วันนั้นก็แปะ วันนี้ก็ลุง มา ใส่เบ็ดสิบแม่งเลย เจ โอ้โห ดูมันทำ ยังไง อืม เออ เอาให้หมด มา อุ้ย ยัง ยังได้ ได้อะไรอะ กระจ้อยหนึ่ง มาเฮียเอาให้หมดไปซะ เออ ยังให้ ยังให้อยู่ โอเค จบ โอ้ นะ ให้แค่โบเดียวโบนั้นแล้วก็ หายไปเลยนะครับ บอกไปเลยนะ วันหยุดนะเสาร์อาทิตย์ ได้ให้รีบหนีนะ นี่แหละ แต่นี่ไม่ได้ไง มัน มันเลยหนีไม่ได้นะครับ นะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทุนมาน้อยนะ สองร้อย แต่ความจริงถ้ามันจะเสียนะครับ จะเอามามากมาน้อยอ่ะ มันก็เสียนะ เออ แต่ดีที่เรามาไม่เยอะ เวลาเสียมันจะได้ไม่ ไม่เสียดายนะครับ เฮ้ยแต่ทำไมเขาโบ๊ะบ้ากันจังเลยอ่ะ เออ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยแก้มือวันหลังก็ได้นะครับผม ก็ก่อนจากแล้วกันผมฝากกลุ่มไว้หน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม Jackpot Time นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ เป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ